พี่กำลังกดดันเลย
อยากรู้ว่าอยากรู้ดูลีลาเรา
อ๋อ
อันนี้เราสั่ง action ไปแล้วเหรอ
ใช่
ในใจเหรอในใจเหรอ
สั่ง
แล้ว
ตอนนี้เหลืออีกเยอะไหมครับอีกกี่ซีนฮะ
อีกประมาณ3ค่ะ
เป็นคำถามที่คนทางบ้านไม่มีใครเขาอยากฟังเลย
ไปยังไงครับ ไปยังไง
เอาใหม่ขอคำถามใหม่คำถามเด็ดๆที่แบบคนทางบ้านอยากรู้
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
โอ้โห รูดเสารูดเสามีโอ้ยโอ้โห เหมือนเอาคนเมาเล่นMV เทปนี้ผมต้องฝึกพูดคนเดียวกับกล้องนี้เพราะว่าผิดหลักยูทูบเบอร์ที่จะต้องมีคนมาคอยตามถ่ายตลอดเวลาก็ต้องฝึกพูดซึ่งผมไปฝึกพูดมาเทปหนึ่งใช้ไม่ได้เลยผมเขินมากอันนี้ที่พอพูดได้คือมีกล้องมานี่คือกองถ่ายอลังการมากสวัสดีพี่ๆพวกดูไม่มีใครสนใจเราเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โหยหาความรักความเมตตา
ผู้กำกับเขาไม่สนใจเราเลยนะครับไม่มีใครใส่ใจเราเลยอันนี้คุณเป็นพระเอกใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โหนี่คือพระเอก MV นะฮะได้ใส่เสื้อหรือยังตั้งแต่มาถ่ายสวัสดีครับผม
ไม่ได้ยินเสียงพี่สิงโตอ่ะหนูก็ไม่รู้
สวัสดีครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยพี่โดนคนเมินอะไรเงี้ยตลอดเวลาอยู่แล้วพี่ชินแล้วพี่ชินแล้ว ไม่ต้องสนใจอะไรพี่มากชื่ออะไรครับพี่
โก้ครับ
พี่โก้นะพี่โก้พี่โก้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร คือพยายามจะเป็นพิธีกรแต่ว่าอ๋อมันไม่ใช่เราก็ไม่ต้องพูดอะไรนะ
ครับ เบื้องหลัง MV ใช่ไหม
เบื้องหลัง MV ผมไม่อยากเรียกว่าเบื้องหลังเพราะว่าเราถ่ายก่อนเสร็จอะแล้วทำไมต้องไปเรียกเขาเบื้องหลังอะ เราอยู่ข้างหน้าเราถ่ายก่อนอะทำไมไม่เรียกเราเบื้องหน้าใน MV ก็ยังถ่ายไม่เสร็จแล้วมาเรียกเราเบื้องหลังอะมันน่าน้อยใจไหมอะนี่คือวิดีโอเบื้องหน้าของมิวสิกวิดีโอเพลง I Just Wanna เป็นแฟนยูได้บ่ใช่ไหม ชื่อเพลงนี้ใช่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 เปลี่ยนมาหลายชื่อเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆกองถ่ายยุคนี้เป็นอย่างไรหลายๆคนอาจจะเคยไปกองถ่ายใช่ไหมเมื่อก่อนกองถ่ายก็จะใหญ่มากๆเลยนะสมัยที่ผมทำวงโมโนอยู่ RS เนี่ยงบในการถ่าย MV เนี่ยอย่างต่ำๆต้องเป็นหลักล้านและกองก็จะใหญ่มากแต่พอมาเป็นยุคนี้เนี่ยทุกอย่างก็จะเล็กลงมาเล็กลงมารวมถึงงบด้วย ก็จะเล็กลงมาเล็กลงมาแล้วเราก็จะได้กองถ่ายที่แบบกระทัดรัดและมีคุณภาพอย่างเช่นจอมอนิเตอร์เมื่อก่อนก็มีเยอะแยะมากมายนี่ให้ผู้กำกับคนเดียวพออย่างกาแฟเครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็ให้ผู้กำกับเขากินไปเราก็ไม่ต้องกินแล้วก็ฝั่งนู้นจริงๆอยากให้ดูกล้อง <laughs> แต่ว่าพอมันสาดมาเจอนางเอกก็นี่คือนางเอก นะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาช่วยเล่นมิวสิกวิดีโอให้นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับไปดูกล้องนู้นดีกว่าให้น้องเขาเตรียมตัวเนี่ยคือเมื่อกี้เราคุยเรื่องอะไร กล้องถ่ายวิดีโอนี่กล้องก็จะประมาณนี้อันนี้คือตากล้องสวัสดีครับ พี่คือตากล้องใช่ไหมครับ
เป็นผู้ช่วยกล้องครับผม
อ๋อนี่คือผู้ช่วยกล้องนะครับยุคนี้ไม่ต้องใช้ตากล้องใช้แค่กล้องกับผู้ช่วยกล้องก็คือกล้องอ่ะเขาช่วยตัวเองได้ แล้วเราก็ไม่ต้องใช้ตากล้องอันนี้ผู้ช่วยกล้องกำลังช่วยกล้องอยู่ก็ต้องถามเขาว่าเขากำลังช่วยกล้องทำอะไรตอนนี้กำลังช่วยกล้องทำอะไรครับ
Playback อยู่พี่
ช่วยกล้อง playback อันนี้ผมไม่ได้มุกนะคือเนี่ยผู้ช่วยกล้องกับกล้องอยู่ยุคนี้จบไม่ต้องใช้ตากล้องหมดแค่นี้ปิดเทปไปเลยแค่นี้ เทปนี้มีแค่นี้เพราะกองมันมีแค่นี้เมื่อกี้พี่ยอดเขามาบอกว่าที่คนเขาไม่ได้มาทักเราอะไรเงี้ยเพราะว่าคนเขานึกว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ทั่วไปมาถ่ายแต่ก็เขาจำไม่ได้แต่จริงๆไม่ใช่ทุกที่เขาก็เป็นกันอย่างนี้แหละ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้โหนี่สวัสดีครับพี่ชื่อ
สมถุยครับ
ครับคุณทุยนะโอเคคุณทุยทำหน้าที่อะไรในกองเนี่ยครับ
ผู้ช่วยครับ
ผู้ช่วยอีกแล้วเอ้ยกองนี้มีแต่ผู้ช่วยนะเมื่อกี้ก็ผู้ช่วยกล้องช่วยนะ
ต้องมีผู้ช่วยทุกตำแหน่งครับ
อ๋อเหรอ
ช่วยให้ยุ่ง ช่วยให้ยุ่ง
อ๋อคือช่วยมันวุ่นวายขึ้นทำไมเขาทำร้ายตัวเอง ไม่เข้าใจ พี่อยากจะถามว่าคุณมีเกณฑ์ในการเลือกนักแสดงยังไงบ้าง
ก่อนที่หนูจะตอบอะหนูขอกำกับแป๊บหนึ่งได้ปะ หนึ่งได้ปะ ละเล่นละเล่น
ไปเขาไม่สะดวกคือ
ละเล่นละเล่นละเล่น
เราไม่ชินกับการอยู่เบื้องหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขินเราจะโลกอัตโนมัติพี่กำลังกดดันเลย
อ๋อ อยากรู้ว่าอยากรู้ดูลีลาเรา
อ๋อ
อันนี้เราสั่ง action ไปแล้วเหรอ
ใช่
ในใจเหรอในใจเหรอ
ฟัง <laughs> พอพี่ไม่อยู่แล้วหนูเขิน
แล้วอ๋อ ใช้บลูทูธในการสั่ง action นะ
แบบว่าผู้ช่วยรู้ใจมากการที่ส่งสัญญาณแบบมันหันมาแล้วใช้สายตาแค่เนี้ยแค่เนี้ย
อ๋อ
มันเขิน
เเอาก็เดี๋ยวเราค่อยคุยกันดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
งั้นเรานั่งสมาธิบลูทูธไปหาผู้ช่วยก่อนส่งจิตไปอ่ะให้เขา
ใช่ เฮ้ยดีดี
I just wanna
กำกับไป
ดี
เป็น
เมื่อกี้ดี
แฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกปลอแขนเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง
กองถ่ายเนี่ยนะครับถ้าใครยังไม่ชินเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยนัดมาแล้วทำไมไม่ให้ถ่ายทำไมนัดมาช้ามาเร็วอะไรเงี้ยจริงๆธรรมชาติเลยของกองถ่ายก็คือเหมือนต้องมา standby รอครับคือยังไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายตอนไหนก็คือต้องมาเตรียมตัวรอก่อนผมก็เกรงใจทีม Singto Numchok ของผมที่มีอยู่6ชีวิตรวมผมเป็น7วันนี้เนี่ยเขาก็มานั่งรอผมเลยไปคุยกับเขาหน่อยคนหนึ่งเป็นญาติผมด้วยเหมือนมากเหมือนจนแบบลูกผมเห็นรูปนึกว่ารูปผมแก๊ง Singto Numchok สวัสดีครับสวัสดีบังโรดสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากผมพูดเล่นคุณก็บาจี้มาถ่ายกับผมวันนี้อาจจะรอนิดนึงนะพี่นะรอหน่อยบังรถรอหน่อยนี่ญาติผมเองบังรถพี่ลูกน้องผมเลย คนนี้คือลูกผมเห็นรูปไปโทรศัพท์มันก็จะบอกว่าเป็นผมบอกไปจับปลาที่ไหนเขาไปจับปลามาบอกไม่ได้รูปผมรูปอาโอ้โหนี่คนนี้มีคนดูอินเตอร์สุดละคนนี้ดูอินเตอร์สุดเป็นสิงโตที่เกิดที่น่าจะเลบานอนฝรั่งเลยสิงโตทรงฝรั่งอันนี้ทรงฝรั่งอันนี้ผมว่าต้องแถวตรังอ่ะ ต้องเกิดที่ตรังอยู่ที่ตรังของพี่นี่ปัตตานีนะครับ ลงลึกไปอีกลงไปทางใต้ทางใต้โอ้อันนี้นี่สัตหีบพี่คือแถวสัตหีบส่วนญาติผมอะไม่ต้องเดานะบุรีรัมย์ บุรีรัมย์แน่นอนพวกเราเป็นสิงโตบุรีรัมย์อันนี้บอกรถแสดงไปยัง ยังโอ้โหรับรองคุณพิ้วเลยณเดชน์ไม่ได้กินคุณน่ะวันนี้คุณต้องเฉิดฉายงั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมรถชิวๆนะ
ข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็น หน้ามนหันหลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเต้น
พักเที่ยงก็กินข้าวร้านก็ชื่อร้านอะไรนะ Sea Salt คือเรามาใช้สถานที่เขาอะถ่าย MV เราก็เลยอุดหนุนพี่เขาหน่อยโอ้โหข้าวผัดปูนี่มันคู่กันเลยนะกับพริกน้ำปลานี่เรากินเลยปล่อยผมไปเพราะว่าผมก็จะมีชีวิตเป็นยูทูบเบอร์แบบนี้พริกน้ำปลาเนี่ยใส่ไปบีบมะนาวโอ้โหข้าวผัดปูเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ อร่อยร้านนี้อร่อยเลยถ้าข้าวผัดปูอยู่ก็อยู่แล้วปูนะครับ พอมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเทเลยนี่กินแบบ YouTube ต้องทำให้ดูแบบเยอะๆ โอ้ยจิ้มเด็ดเลยเลยอันนี้เขาเรียกอะไรยอด
ปลาหมึกต้มน้ำดำ
หมึกต้มน้ำดำผมเป็นคนที่แบบชอบกินพริกมากอะมันอร่อยตรงมันมีพริกเนี่ยหมึกต้มน้ำดำ ไม่ค่อยชินเนาะหวานนิดๆลอยๆจะได้พริกแห้งมาช่วยให้มันเผ็ดปลายสู้ซ่าขึ้นแต่ดอกแรกเวิ้งว้างนิดนึงไม่เคยชิมก็น่าสนใจต่อไปเป็นห่อหมกทะเล รสชาติแพงรสชาติคลีนๆอ่ะมีกะทิอร่อย
ปลาอะไรครับพี่เนี่ยปลาอะไร
อันนี้
ปลากระพงอบเนย
เหรอ
อบเกลือใช่ป่ะ
อ่ะนี่เทนี่เลย
ปลากระพงนี่
มันต้องซื้อเดี๋ยวทำเทปแบบกินแบบเต็มๆให้ดู
แซ่บบอก
สุดยอด สุดยอดครับตอนนี้ก็ไปแต่งหน้าครับเพื่อที่จะเล่นเป็น Singto Numchok คนต่อไปใน MV
เล่นเป็นตัวจริงนะคะ
ใช่ใครเป็นตัวจริงก็ได้เมื่อกี้โอ้โหสวัสดีครับคุณพระเอกนางเอกขอบคุณมากเลยครับดีเลยดีเลยเราจะได้นั่งคุยนี่ไงคุณมาร์ทคุณอยากสัมภาษณ์นางเอกไม่ใช่เหรอ มาร์ทเขาอยากให้ผมเนี่ยไปสัมภาษณ์นางเอกแต่ว่ามาร์ทก็รู้ว่าพี่ยุ่งอยู่พี่ต้องไปดูแลคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยทีเนี้ยเหมือนเราก็ต้องแบ่งงานกันสิมาร์ทจะมาปล่อยให้พี่แบบไปสัมภาษณ์คนเดียวอะไรเงี้ยงั้นพี่ฝากมาร์ทไปสัมภาษณ์นางเอกให้หน่อย มาร์ทอยากถามอะไรมาร์ทถามเพราะฉะนั้นช่วงนี้ช่วงสัมภาษณ์นางเอกกับมาร์ทโซคูครับแต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าเขาอาจจะเป็นคนสัมภาษณ์คุณ เชิญครับคุณมาร์ทดูฝีมือการสัมภาษณ์ของพระนุชา
ผมโดนใช้งานมาให้สัมภาษณ์ครับ
ค่ะ
เป็นคนนุ่มนวลขึ้นมาทันที
<laughs>
ตื่นเต้นไหมครับได้ทำงานกับพี่สิงโตครับ
ตื่นเต้นค่ะเพิ่งรู้เมื่อวานเลยค่ะ
เขาไม่บอกเหรอ
ไม่มีใครบอกเลย
เหรออ๋อเพราะว่าเขากลัวว่าน้องอาจจะไม่รับเล่น ก็เลยไม่บอกก็เลยมาบอกทีหลัง
<laughs> หนูรู้แค่ว่ามาถ่าย MV ตั้งแต่อาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งมารู้เมื่อวานว่า MV ของใคร
เขาส่งเพลงส่งอะไรให้ฟังไหม
ไม่ค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ
แล้ว คุณก็รับงานไม่ได้เช็คอะไรเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ตังค์เอาหมด
อ๋อไม่ได้ตังค์มาเพื่อ
จริง
ได้ตังค์แล้วถอดเสื้อนี่ก็ได้ตังค์ ฟรีไม่มีแบบเอาเพื่อนมาถ่ายฟรีอะไรไม่มีเสียตังค์จ่ายเองด้วย
อันนี้นี่เหลืออีกเยอะไหมครับอีกกี่ซีนฮะ
อีกประมาณ3ค่ะ
เป็นคำถามที่คนทางบ้านไม่มีใครเขาอยากฟังเลย
ไปยังไงครับ ไปยังไงครับ
เอาใหม่ขอคำถามใหม่ขอคำถามเด็ดๆที่แบบคนทางบ้านอยากรู้
ฮะ ฮะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
โอ้โห
<laughs> ชื่อดาด้าค่ะ
ต้อง
ผมจะได้ไปขึ้น IG ให้เนาะ
ถูกต้องเลยมาร์คคนเขาก็จะต้องอยากรู้ว่าใช่เขาเรียกเลยเปิดวาร์ปใช่ไหม
อยากติดตาม
<laughs>
เปิดวาร์ปทีนี้เราควรเปิดหรือปิด
ต้องถามเขา อยากเปิดวาร์ปไหมฮะ
เปิดได้ค่ะ
IG อะไรครับผม
dadab_12 ค่ะ
โอเคผมว่าแค่นี้แหละคนอยากรู้แค่นี้แหละ
นี่ เปิดวาร์ปเรียบร้อยคนไม่สนใจแล้วตอนนี้คนปิดคลิปเลยนะเพราะจะไปตามวาร์ปทีนี้มาดูคนที่ปิดวาร์ป มี IG ไหมพี่มี IG ไหมเผื่อแบบแต่งหน้าผมออกมาแล้วแบบเฮ้ยขนาดหน้าสิงโตยังแต่งเอาอยู่อะไรเงี้ยถ้าพี่แต่งหน้าผมได้เนี่ยคนบนโลกนี้พี่แต่งได้หมด
โอ้ย
แล้วทุกคนก็จะอยากเปิดวาร์ป
มีค่ะมีค่ะ IG MA เออไม่ใช่ MY
เหรอ เดี๋ยวยังไม่ให้เปิดเลยใจเย็นเนี่ยจะเปิดแล้วเหรอไม่ให้เขาลุ้นแบบเมื่อกี้เหรอ
จะเปิดเลย จะเปิดเลย
เหรอเออเปิดเลยเหรอ
เราต้องขายงานไงพี่
อ๋อโอเคเอางั้นเปิดเลยเปิดอีกทีนึง
อ่ะ MYMARISAVA
อ๋ออยากให้คนตามนะแต่ดันตั้งชื่อยาก ไม่มีใครรู้แล้วเนี่ย
พี่มันง่าย
ทางด้านพระเอกเรามีผลงานไหมครับผลงานทางด้านพระเอก
มีครับมีบ้างครับ
คุณต้องเปิดหน่อยสิหรือคุณจะปิดแล้วแต่สิทธิคุณเลยนะ
เปิดปิดปิดเอ็นเปิดปิดปิดเอ็น
เออ
แนะนำตัวเลยครับผม
นะครับโก้ครับ IGKOWIKRIN
เฮ้ยคุณเปิดไม่ได้ซักไซถามอะไรเขาเลยเหรอ โก้ปกติโก้ทำงานอะไรอ่ะ
ก็มีรับงานโฆษณางานถ่ายอย่างเงี้ยครับแล้วก็สอนติวเตอร์สอนพิเศษเด็กด้วย
สอนเกี่ยวกับอะไร
ช่วยดูน้องที่เขาเป็นสมาธิสั้นนะเป็นแบบดูตัวต่อตัว
แค่อาชีพก็รู้นะเป็นคนแบบจิตใจใช้ได้อ่ะ จริงๆเราดูแย่ไปเลยเนาะ ทำงานด้วยแล้วก็ให้อะไรกับสังคม
ใช่
ของเราเหมือนเราบริโภคอย่างเดียวอะเรารู้สึกแย่มากเลยเราย้ายห้องดีไหม คำถามสุดท้ายก่อนปิดคลิปนี้ให้โก้ถาม
เออ
ให้โก้ถาม คุณถามเลยสิถามคำถามสุดท้าย
ดาด้าครับคุณโสดไหมครับคุณโสดไหมครับ
โสดครับโสดครับ
โสดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โสด100%ครับ
ย้ายห้องไป <laughs> ย้ายไปแต่งตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
เขาน่าจะลงตรงนี้แล้วแหละ
ฮะ หรือเอานี่บังห้องเอาก็ได้
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงดิ้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้น
คนนี้นี่คือญาติผมเลยนำเสนอเลยแม่เขาเป็นพี่สาวพ่อผมญาติกันเลยคือดูผิวเผินนี่คนนี้รับงานแทนได้ 1,000,000%แล้วคุณดูลีลาเขาไม่ผิดหวังผมคัดมาแบบนี้คือที่สุดดูฮะดูฮะนี่โอ้โห ดู รอยยิ้มมีส่งยิ้มแบบเซ็กซี่โอ้โหนี่ท่าวนผมประทับใจท่าวนมากนี่คือท่านี้ ประดิษฐ์ไม่ได้นะต้องออกมาจากข้างใน ท่านี้รู้เลย ไม่ใช่เบียร์เหล้าขาว
ท่านี้คือเหล้าขาวเท่านั้นกายภาพถึงออกมาแบบนี้ได้นะฮะเป็นธรรมชาติที่สุดนี่ถ้าไม่ใช่ญาติผมนะ ไม่ญาติผมโดนตีนเลยแล้ว เต้นแบบนี่คือเป็นท่าอ้อนตีนที่สุดแล้วโอ้โหนี่ โอ้โห เจอที่อื่นนี่มีใส่กล้องห้วยไล่เห็นนี่เข้าเลยฮะโอ้โหนี่ ลูดเสาลูดเสามีโอ้ยโอ้โห เหมือนเอาคนเมาเล่น MV จริงๆคือรับบทคนให้เช่าห่วงยางแต่ผมดูยังไงเนี่ยก็เหมือนมาสอยห่วงยางเขาที่พูดมานี่คือประทับใจนะนี่คือประทับใจล้วนเลยไม่มีคำไหนเลยที่แบบว่าดูไม่โอเคชอบมากคือพี่คนนี้พี่ชื่อ
พี่สิงโตครับพี่สิงโตครับ
พี่สิงโตพี่สิงโต
จริงผมชื่อสิงโตจริง
จริงเหรอ
โดนเรียกกันเป็นสิงโตแล้วครับ
อ่ะโอเคพี่สิงโตเขาถามพี่สิงโตว่าพี่สิงโตเต้นแบบพี่สิงโตเนี่ยเต้นยังไงพี่โรจน์เต้นยังไงครับผมการจำยังไงนะ
จำเมื่อกี้โดกระดง
โดกระดงคือถ้าโดดงมานี่เป็นไง
โดดงจะมานี่
อ๋อเดี๋ยวผมร้องให้โดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงที่ท่านรวมกันจะเป็นงี้3 4หัวใจมันห้องดังว่าโดดีดงละดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงขอน้ำท่อมแก้ว เติมน้ำท่อมก่อนวันนี้ต้องเติมวันนี้ต้องเติมเลย วันนี้ดื่มไปกี่ลิตรแล้ว น้ำเปล่าน้ำเปล่าไม่ได้ขาดน้ำ
3 ขวดพี่
3 ขวดน้ำท่อม
ครับครับครับ
พาน้อนมาเที่ยวทะเล
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมังงามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์ลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกปโลแคนเป็นฟอได้บ่นอนอ
พี่เดี๋ยวต้องมีซิงค์ต่อด้วยนะ
โอ้ยโอ้โหเราเล่นเหมือนจะปิดกล้องนะ
เล่นใหญ่
ไว้เป่าหัวก่อนนะเป่าหัวเปียก โอเคได้ซื้อมาใหม่เลยแต่เพื่องานของเราเพื่อแฟนๆ YouTube ผมทุ่มสุดตัวผมบอกเลยผมจะไม่มาเล่นเล่นผมจะมาเล่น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 
ดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงดิ้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเทงโมเทง
โอเคขอบคุณทุกคนมากขอบคุณมากมากครับน่ารักมากขอบคุณมากขอบคุณตั๋วมากขอบคุณนางเอกมากมากครับเลิกคอขอบคุณทุกคนครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆผมสนุกมากเลยเพราะว่าไม่ได้ถ่าย MV นานเนื่องจากติดสถานการณ์นู่นนี่นั่นซึ่งวันนี้ที่เห็นคนเยอะๆเราตรวจกันมาหมดเลยนะครับตรวจจากที่บ้านทีมงานก็ตรวจกันจนเราได้มาถ่าย MV เพลงนี้แล้วก็มีซีนที่เราไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้นหลายๆซีนนะอยู่ดีๆก็นึกออกแล้วก็กลายเป็นสนุกทำไปสนุกไปอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณผู้กำกับเขาด้วยแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านขอบคุณนักแสดงขอบคุณพี่ๆ Singto Numchok ที่หน้าเหมือนนะครับเขาไม่ใช่นักแสดงนะครับเขาเป็นหลากหลายอาชีพมากผมก็ไปชวนใน Facebook มาว่ามีใครหน้าเหมือนสิงโตมาเล่นกันหน่อยก็กะแบบมาแบบเล่นผ่านๆอะไรเงี้ยแต่จากที่เห็นแล้วคือเขาแสดงได้มืออาชีพมากจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะทำอะไรกันต่อได้อันนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันเอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆคนที่ชมคลิปอยู่ตอนนี้ถ้าสมมุติว่า20นาทีมันยาวไปคอมเมนต์มาเลยเฮ้ยมันยาวไปขอสั้นๆผมจะทำสั้นๆให้บางอันจะตัดออกก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยอยากให้คลิปยาวประมาณไหนก็บอกได้เลยและแน่นอนอย่าลืมวันนี้ผมไม่ได้พูดคำนี้เลยกด Subscribe กดกระดิ่งกดไปเลยครับขอบคุณมากๆพบกันใหม่เทปหน้าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดช่วงนี้ผมสนุกกับการทำคลิป YouTube มากคุณเชื่อไหมผมนอนฝันเลยนะนอนก็เก็บไปคิดเอ้ยทำอะไรดีนู่นนี่นั่นคือมันสนุกกับการทำสิ่งนี้เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้เห็นผมหายไปไหนนะครับคุณจะเห็นผมป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละครับดึกแล้วกลับบ้านก็คงจะต้องไปนอนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆขอบคุณมากๆที่กดไลค์กด Subscribe ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับผม
ไม่ซับนางเอกบ้างเหรอ โอ้โหตอนกูซับไม่มีใครมองกูเลย โอ้โห
อันนี้ช่างแต่งหน้าบ่นแล้วนะ
โอ้โหโดนแกง อ่ะซับเอง
โดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงดิ้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทง